สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับในช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับผมนี่ วันนี้จะมามัดเบ็ดครับ มัดเบ็ดไปใส่ปลาไหลครับผม มีนัดกันไปครับเซียนกบ กับพ่อแล้วก็ พรานผลครับผมไปกันสี่คนครับทริปนี้ นี่ก็จิเลี้ยวครับ ต้องเสียบปลาหมึกไว้ เสียบปลาหมึกเช็ดกับมาซีเขา นี่ก็จะจิผูกแล้วตอนไหนบุครับเนี่ย นี่ครับผมเบ็ดผมนี่ ใช้ เบ็ดเบอร์9ครับ เบอร์9ใส่ปลาไหลครับ นี่ครับผมตอนมาของผมมันจะแบบนี้ครับ มือก็ดำๆดอก นี่ครับเชือก เย็ดแบบนี้ครับนี่เอาใส่ไปจังซี่แล้วก็เอานี่ มาไว้ทางนี้ครับ นี่ครับ เป็นบ่วงแบบนี้ บัดนี้ก็จับสนทางนี้นะครับ สนทางนี้พันนี่ จับไว้นี่ครับสนทางนี้พัน พันเลยนี่ จักแต่ละคนมันก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับนี่ ครับส่ำนี้ล่ะ 3-4 รอบพอแล้วก็ดึงครับ แล้วก็ดึงครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่ครับแล้วก็ตัดออกแค่นั้น ครับผมนี่ มัดเบ็ดเสร็จแล้วครับเตรียมไว้ จะไปใส่เบ็ดมื้ออื่นแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกคนนี่ก็ขับรถออกมาแล้วครับผม นี่ครับ มาพร้อมครับพรานผลครับผมชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ นี่ครับเซียนกบครับพรานภูมิกับไปซื้อของครับผม ตอนนี้ผมก็ คอยกันอยู่รถครับ นี่พ่อพี่กบครับนี่คุณพ่อครับ คุณพ่อนี่ไปนี่เดินนี่แข็งแรงครับ ผมจะสู้ได้ไหม <laughs> การเดินนี่ ยังไงไปเจอกันทุนนะครับก็หมายครับผม ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับช่วงนี้ ครับผมทุกคนตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วครับ แต่เป็นหมายรองครับผมยังไม่ถึงหมายจริงหรอกถึงหมายจริงแล้ว น้ำไม่ลดครับ มายังไงก็ยังงั้น นี่ผมพานภูมิ ครับนี่พานภูมินี่พานกบครับผม เซียนกบนี่พานพ้น <laughs> พากันดูเขาดูนาก่อนครับดูน้ำนะ ว่าจะเป็นยังไงว่าจะได้ใส่ไหมแถวนี้
น้ำยังไหลอยู่
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผม มาครับผมทุกคนกินข้าวกันก่อนครับมาถึงแล้วก็ต้องกินข้าวก่อนเพื่อเอาพลังครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้ยม้วนท้องเลยหิวข้าวหลาย สิกินไก่ไว้ หิวข้าวครับ ไปครับผมกินข้าวด้วยกัน
น้ำมันไหล เสียเวลา
เดี๋ยวไปกับพ่อ
บอกเขาว่าน้ำแห้ง แม่กูว่าควรต้องหารั่วอยู่
ครับผมทุกคนนี่ก็อิ่มเขาครับอิ่มเขาแล้วก็ เดินหา ดูปลาไหลดูวิธีการใส่ ผมจะไปศึกษาตามของพ่อครับ
อ้าว
ไปเลยครับผม
บน
ครับผมตอนนี้ก็ ซอยเหยื่อครับเซียนกบกำลัง ซอยเหยื่อคน
ใส่อย่างงี้เลยเนาะ
เอางั้นเถอะพี่
เอางี้เลย
เอาละวะตกปลาบึกหรอวะรุ่นนี้
เอาหน้าที่ซอยจุเมเลย
ในเพียล่ะ
ฮะ
ในเพีย
มากูเอามือมาไกลๆนี่พี่เอาให้
แล้วเราขี่เพียไปพ้นฉี่ให้อยู่ <laughs> ว่ามีว่าขั้นเบ็ดวะ
ข้ารู้เลยเนี่ยว่าตกอะไร
ซอยจุครับ
ซอยจุไอ้หน่อยแท้ ตอนหน่อยแท้ซอยจุมันรุ่นนี้ซอยจุ
แช่อะไรตักใส่คำเดียวเลยนะ
ก้าไม่ต้องเคี่ยวใช่ไหม
นี่ครับ ท่านพระฤาษีกำลังปรุงอาหาร
ปูว่า
เซียนกบ
ผมจะจับผมก็ภูมิเลยดิ
สร้อยเหยื่อครับ
ไม่นานไม่นานครับ ไม่นานจะทำช่องครับ
ไอ้เซียนกบว่าจะทำช่องอย่าลืมติดตามเลยนะครับกำลัง
ติดตามครับกำลัง
คิดชื่อช่องอยู่
กบพาลุยครับ
โอ้กบพาลุยโอ้กบพาลุย ไปครับผมทุกคน เตรียมตัวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวตามพ่อไปเลยครับ จะพ่อไปถึงไหนแล้วดูนี่เดี๋ยวเราไปศึกษา หารูปลาไหลก่อนครับ ก็ พอหาเป็นอยู่ครับแต่ว่าก็ ไปดูจากประสบการณ์ที่พ่อเคยมาใส่ประจำครับผมทุกคน ไปครับ ครับผมทุกคนพ่อกำลัง กลมใส่อยู่ครับ พ่อกำลังจกหารูนี่พ่อ นี่ครับผมทุกคนกำลังโกยหารูครับ พ่อกำลังจกรูครับ
ที่นี่ไม่มีนะ
น้ำดันขึ้นดันลงนี่แหละนี่พ่อจกหาแล้วนี่ รูนี่พ่อใส่ไว้แล้ว รูนึงครับผม นี่ อุ้ยไส้เดือนออกว่ะ
ไหน
กำลังโผล่หัวเลย
กูที่
<laughs> อยากออกดีหลายจับใส่เลยวะ จับไส้เดือน แล้วก็เด็ด ปัดนี่ ครับผม หมายแย่ลงรูครับ ครับผม แย่ลงไปแล้ว ลืมถอดไม้ออกครับนี่ ถ้ามีตัวนี่ยังไงก็โดนเต็มๆนะครับ พ่อกำลังหาดูอีกครับ เป็นรูที่เป็นน้ำไหลทะลุคันนานี่บ่
อืม
พ่อบอกว่าน้ำไหลทะลุคันนาครับ ตอนนี้พ่อกำลังหาอยู่
ลึกเข้าไปละอัน ลึกโคตร
นี่ลึกครับ ต้องหาอีกทางหนึ่งไหม
หาอีกทางหนึ่ง หายากน้ำมันไม่ไหลเนาะ
ครับ มีรูแล้วครับ มีน้ำขังแล้ว ยังไงก็ต้องใส่ไหมพ่อ รูนี่ มีน้ำขังแล้ว ไปดู ส่องดูในรูนะครับ นี่ครับผม น้ำ
เอาเหยื่อหมูลง
เหนื่อยไหมพ่อ <laughs> นี่เป็นเหยื่อหมูครับ ตะกี้เป็นไส้เดือนครับ
มันจะได้ใส่นี่ แอดมินมาถ่ายอยู่
ถ่ายก่อนพ่อ เดี๋ยวยังค่อย เหยื่อลงรูอีกแล้วครับ ขาดไม่ได้เลยยาเนี่ย <laughs> ก็เหยื่อลงรู ถ้ามีตัวนี่ ถ้าเหยื่อลงรูแบบนี้นี่ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะแยกย้ายจากพ่อไปใส่แล้วครับ พ่อใส่ไป เราจะไปใส่อีกทางหนึ่งครับผม แต่ผมคราวนี้ก็จะไปใส่เองแหละครับผม ไปหาจกรูกันแหละ พ่อก็ใส่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะใส่นี่แหละครับ วนๆกันไปนี่แหละ ไปครับ นี่ผมทุกคน มาเนี่ยผมก็เจอรูเลยครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ ลื่นแป๊ดเลยครับทุกคน รูปลาไหลแท้แน่นอนครับนี่ นี่น้ำขังๆพอดีเลย นี่ครับผม ไปครับ ใส่กันเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูตอนใส่นี่แหละ นี่ครับผมทุกคน นี่เป็นเบ็ดที่เบอร์ผมใส่ครับ เบอร์ 9 ครับผม เดี๋ยวใส่กันเลยครับ เอาเหยื่อไส้เดือนครับนี่ อันนี้เหยื่อไส้เดือนพ่อ ขอพอดมา นี่ครับผม นี่ครับ นี่การเอาใส่รูครับนี่ มันต้องเอาเบ็ดฟักแบบนี้ครับนี่ นี่ ทำแบบนี้ครับ แล้วก็แหย่ลงไปในรูเลยครับผม ครับผมทุกคน ได้ยินว่า เซียนกบว่าได้ปลาไหลไปตัวหนึ่งแล้ววะ ยังสีน้ำตุ้มพุ่มอยู่เมื่อกี้ว่า ปลาช่อนกินแล้ววะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันน้ำกันครับ เดี๋ยวผมพาไปลุ้น ครับผม เซียนกบว่ากินแล้ววะ โฟมจมเลยวะ
ผมไม่ถ่ายไม่ได้ครับ รอรุ่นต้องใช้สองมือครับ
นั่น เซียนกบดึงโฟมจมลงไปนี่ ไหนว่าหมานวะไหนปลาไหลตัวนั้น ยกโชว์ดูปลาไหลโอ้ยยางตายออกแล้วครับ
ยางตายแล้วครับ
โอ้เซียนกบครับผมหมานแท้ๆ ในสองหางแล้ววะ นี่
เดี๋ยวรุ่นตัวนี้ครับนี่
ในรุ่นตัวนี้ครับนี่ เห็นว่าดึงแล้วนู่น ดึงโฟมไปนู่นเลยวะ ดูเซียนกบเอาปลาครับจักจะปลาอะไรดอก คิดว่าปลาช่อนครับตอนแรก ได้ยินแต่เสียงตีน้ำตุ้มวะ จะไปใช่มันไหม เนี่ยป่ายายึกยึกยึก
ไหนหรอ แม่นรุดแล้วนี่ ไก่
สายยาวนะ
โอ้ย
อะไรอะไรคือโอ้ยโอ้ย
มันรุดเนาะ
รุดท่านครับโอ้ได้ยินเสียงตีน้ำตุ้มทีเดียว รุดแล้วครับ สงสัยอายกล่องมั้งนี่ ไปครับผมของเราก็ยังใส่เบ็ดไม่หมดเลยครับ
มีนั่นไหม
นี่ครับผมดึงออกมาหนึ่งผมวานปติดครับ ปลาตัวแรกครับ ปลาเข็งครับแม่นเบิ่งมือนะปลาเข็งหน่อยครับผมเตรียมแรกครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็ ใส่เบ็ดได้สักพักแล้วครับ ไม่ไหวใส่ไม่หมดซ้ำครับผม เหลืออยู่จักนิด20หรือ30ใส่ได้จัก40หลังเลยนะ10สาย เซียนกบเลยต้อง6แล้วครับแต่ผมนี่ ได้ปลาหมอ2ตัวครับ แล้วกับ ปูนี่ได้ก็เกือบ20แล้วครับปูเดี๋ยวสงสัยรอบต่อไปสงสัยต้องจับปู
เซียนของ
นั่นเอาอีกแล้วครับโชว์อีกแล้ว นี่ครับผม
ลูกมันหมานเด้อ
ผ่านพ้นกำลังเรียนของครับนี่ของเซียนกบครับ
ของเซียนกบกับผมครับ
นี่ครับของเซียนกบ
แต่เซียนกบบอกว่าแบ่งบ่ได้ไหม
ที่เคยพาได้เนี่ย
บอกว่าอนุโมทนาเอาได้ไหม
ได้
สาธุมันหวานเด้อ
หมานเนาะ ป้าใส่ไปทางเดียวกันแต่เซียนกบสัตว์มาหกเซียนแอดไม่ได้จักตัวนี่เอาเจอของหงำแล้วบัดนี้
รอบนี้ผมขอ
พกใส่กระเป๋าไปได้ไหม
รอบนี้ผมขอเจ้าไม่ต้องเอาไป <laughs> ลองดูว่ายี่ได้ไหมเนาะมันน่าจะลองเลยนะครับเนาะ
เออเอาเขาเรียกอะไรเล็กไหลบ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เออถือว่าเป็นของดี
ของดีที่พระอาจารย์ให้มาเป็นของหมาน
ของหากินหมาน
ครับผม นี่ของเซียนกบครับนี่แหละ
เรียนของเลยอะ
เหรียญของครับ
บ่ได้เด่นครับใส่กระเป๋าไว้ตลอดครับไม่ได้เอาไว้ไปไหนเลย
เอาเกินเขาเกินของพอดีแล้ว รู้สึกว่าเดี๋ยวมารอบไหนนี่ จะเอาไปแต่ก่อนเขาเลยแรกๆเลยนะ
รอนเอาครับเลยถอดเสื้อโอ้สัตว์เดินมาจนเหนื่อย
แต่มันก็แปลกที่ไปไหนมาไหนไปหาอะไรบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มันก็พอได้ติดตลอดเลยไปไหนก็ได้ติดตลอด
แล้วยังไงก็ นั่งคุยกันไปสักพักก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปยามครับผม ครับผมทุกคนนี่ผม มาเจอของดีแล้วครับ
ของอร่อย
ของอร่อยเลยครับนี่ครับผม บักตาลครับกินเจ้าตาลแล้วบัดนี้ ยอมพากินโชว์ครับผม
นี่มั้ยมีข้อมือ
ไม่เราไม่ถ่ายหรอ
ก็ถ่ายอยู่
โอ้ย ปั้นอย่างไรพอตรงจัง
เนี่ยตัวนี้เขาเรียก รุ่นพิเศษ พุทธจานโตโอ้มีเบิดเลยตัวนี้
เคยกินไหมครับผม
อันนี้งาช้างเข้าป่าเขาโลก
ขาวๆ หวานเลยนี่หวานครับ
บ่เชื่อบ่เชื่อ ไม่ทัน
ขนาดไม่เชื่อเลยนี่
ถ้าผมไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อก็ต้องลอง
บ่เชื่อบ่เชื่อ
ไม่หวานครับ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อจนกว่าจะได้ชิม
สงสัย น้ำมันนั่นครับโอ้ยโชว์หุ่นครับ ปานผลกำลังชิมครับ
กบ ทำไมอ่ะ ไม่อร่อยไง
ไม่ชิม
หวาน หวาน
หาอีกหาอีก
เอ้ย หวาน <laughs> ไม่หวานอย่างนิดเลย จะเป็นยังไงมันไม่หวานเดี๋ยวหาลูกหวานครับผม
ของร้านไม่ขายกัน
มาแล้วครับผมพานภูมิมาแล้ว เป็นไงพานภูมิหมานบ่ หือว่าซั่นว่าฟังเสียงเลยครับหือเอิ้นว่าหือนี่ลากยาวจริงๆเลยสงสัยไม่ได้จริงๆเลยครับ ผมก็ยังบ่ได้เนาะจะกี่ว่ายังไงแล้วได้แต่เซียนกบครับ นี่ครับผมก็เดินกลับมาครับ ว่าได้สองตัวแล้วเดินไปก็ได้ตัวหนึ่งตอนกลับก็ได้ตัวหนึ่งครับ ผมมาเห็นนี่ปลากินน่ะ นี่ปลาไหลมาแล้วโอ้ตัวใหญ่ครับทุกคน ปื๊ด เอ๊ะเลี้ยงอุดเลยวะตัว
ยังจะถ่าย
คนละแม่มาที่ยิ้มยิ้ม
ครับ นี่ทุกคน
ยังถ่ายเลยตอนไปได้ตัวใหญ่
ปื๊ดครับ ผมพอได้ เพิ่มมาครับไม่เหลืองอุดเลย
อะไรอะไร
ปลาสองตัวนี้ที่ผมถ่ายครับผมถ่ายตอนที่พ่อใส่เบ็ดแล้วครับ เอ้ ปลาดงามคักว่ะ
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
จิ้มแปะเลย กับผมกินข้าวครับผมทุกคน
กินอีกแล้ว
จะบ่ายโมงแล้วครับ <laughs> เดินจนหมดแรงครับปลาก็ไม่ยังไม่ได้หรอก
บ่ายโมงแล้ว
แล้วจะกินข้าวแล้วก็จะไปยามครับผม
กินนอนครับ
มาทุกคนกินข้าวน้ำกันครับ
ใจไม่เป็นอย่างนี้เดียว
กินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปยามเบ็ดแล้วครับเลย ไปลุ้นไปน้ำกันครับผม ไปกันครับ ครับผมทุกคน ยามเบ็ดหมดแล้วครับ ไม่มีจักตัวเลย มีแต่ปลาหมอหน่อยตัวเดียวครับ โอ้ย บ่หมานเลย ใส่ยังไงมันยังจะหมานเนี่ย ครับผมทุกคนตอนนี้ก็ มาอยู่นำกันครับเซียนกบแล้วครับ เซียน กบว่าเดี๋ยวไปยามครับ เซียนกบมาใส่เพิ่มอีก20 สาย สงสัยต้องไปดูผลงานของเซียนกบแล้วครับเราไปตามดูผลงานเซียนกบกันเลยครับผม ไปครับ นี่ครับผมเซียนกบมานั่งจอกลงครับนี่ ดึงไปแล้วครับนู่น นู่น นู่นนู่น นู่น มีอาการแล้วครับ ผมเห็นแต่บุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่
ใช่เลย
บางว่าคงไม่ใช่ปู
โอ้ปูมันจะดึงบันนี่นี่
เฮ้ย เซียนกบเข้าปลาครับอู้นอะไรเป็นสายๆหนุนเหลืองๆนู่นล่ะ อุ้ยไม่ใช่ครับยาครับ โอ้นั่นล่ะเออจริงๆครับผม เออไม่ใช่ยังไงล่ะ นี่ปลาไหลครับเฮ้ย ดูตัวดู นี่ครับผมเซียนกบได้กันมาแล้วครับไอ้สวยเลยครับผม เซียนกบกำลังลอยนับปลาครับผม ผลงานของเซียนกบครับรอบแรกครับรอบที่ผ่านมานี่ รอบมาเมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งครับรอบนี้รอบที่แล้วได้6ตัวครับ ของเรายังเป่าสะอาดอยู่เลยครับได้แต่ปลาหมอครับผม ผมพอได้มาอีกแล้วสองหางครับ นี่ ใส่ใหญ่เลยครับ เหยื่ออะไรพ่อ
อยู่ไส้เดือน
นี่เหยื่อไส้เดือนครับ โอ้ เรามือเป่าสะอาดคนเดียวตัวนี้
จะมีแต่รุ่นนี้แหละตีอยู่
มาแล้วครับผมผ่านภูมิมาแล้วไหนหาง
ไอ้สองหางกับปลาช่อนตัวนึง
สองหางครับปลาช่อนตัวหนึ่งครับผมไม่มีแต้มครับผมเป่าสะอาดเหมือนเดิม ผมตอนนี้ก็มารวมตัวกันแล้วครับผ่านภูมิผ่านผลก็มาแล้ว
พอได้กินอยู่ครับผม
เซียนกบกับพ่อนั่ง ผมกับพ่อได้กินอยู่ครับนี่ กับเขาไก่ <laughs> วันนี้มาเอาบรรยากาศครับผมปลาก็ไม่ค่อยกินดอกได้ปลาหมอ3ตัวรุดไปตัวหนึ่งซะ รุ่นใหญ่กว่าปมือนิดนึงครับ โอ้จำใจ
ยังเหลืออีกรอบครับยังมีความหวัง
เดี๋ยวยังไม่จบ
เกมยังไม่จบครับผมอย่าเพิ่งนับศพทหาร
จับได้ที่เบ็ดยังมีเหยื่อ
ใช่ครับ
นี่
เราต้องมีรุ่นเสมอครับผม
หรือว่าได้เสียบเหยื่อไหมน่ะ
เสียบอยู่เสียบเบิ้งเสียบเบิ้ง
เดี๋ยวไปดูกันอีกกัน มันมีรุ่นอีกคันนึงไงเนี่ย
ครับผมเดี๋ยวค่อยไปรุ่นรอบสุดท้ายครับเก็บกู้กลับบ้าน ครับผมตอนนี้ก็เริ่มแต่งชุดกันแล้วครับ
เป้าสะอาดเลยครับ
ทำเป้าไอ้สกปรกเลยนะ
มาลองดูว่าผมจะได้ไหมรอบสุดท้ายแล้วครับเก็บกลับบ้านแล้วทำไม่ได้รอบนี้ก็คือไม่ได้เลยครับผม ไปครับผมทุกคนไปยามน้ำกันแบบนี้ เก็บกลับบ้านเลยครับ ไม่มีแต้มครับผมหลังนี้ก็ว่าถูกครับ ครับผมทุกคน หลังนี้ก็ว่าถูกครับโอ้ย ใส่ก็เป็นหู้อย่างดี ไม่มีอะไรเลย นี่หลังหนึ่งครับหลังนี้ก็ ผมมีเตรียมครับผม ไม่มีแต้มครับ นี่ เดี๋ยวผมบรรยากาศยามแลงครับ นี่ครับผม บ่ถืออีกแล้วครับ ผมมีแต้มครับผม อันนี้มีอาการครับผมนี่ ครับเป็นสีตึงๆจะคนดึงไปหอดไสบุญ นี่ยังนอกินเนาะ คือดึงลงไปลึกเนี่ย ผมก็จะออกได้ นี่ทุกคนเห็นแล้วครับเห็นหางแล้ว โอ้มาแล้วครับผม นี่ครับผมทุกคนตัวแรกของผมมาแล้วครับ <laughs> ไม่ตัวแรกครับ นี่ครับผม ใส่ของครับ โอ้มาได้คนเลย ไปครับผมสู้ต่อ ดุนต่อครับ ครับผมทุกคน เก็บเบ็ดเสร็จไปแล้วครับ สรุปผลงาน แต่แต้มเดียวครับผม ปลาไหลตัวเดียวครับ ใส่เบ็ดประมาณ40สายครับ40 40 50เนี่ยแหละครับประมาณนี้แหละผมไม่ได้นับ โดยประมาณนี้แหละครับ เก็บเสร็จมาแล้วครับผม ไปดูผลงานของทุกคนอยู่ครับ กระท่อมนะครับ กินครับมาถึงไม้แล้วครับมาถึงรถแล้วครับผมทุกคน <laughs> เลยไม่ถูกหลายเลยพูดอะไรไม่ถูกเลยครับนี่ อย่างน้อยก็ไม่แห้วนะครับได้ตัวหนึ่งอยู่ เสียนครบเลยตัว
อีกตัวหนึ่งเป็น8
เป็น8โอ้ คุณพ่อได้เพิ่มไหม
ตัวเดียวนั่นแหละ
พ่อก็ได้เพิ่มตัวหนึ่งครับเดี๋ยวก็เก็บของกันก่อนครับผม มาแล้วครับผม ผ่านผลมาแล้วครับ ไหนผ่านผล
ผมได้สองครับ พรานภูมิสอง
นี
รอบ่ค่ำนะรอบค่ำ
ดูท่อดูท่อ โอ้มัน
เอาเซียนเอาไปเลย
โอ้ มัน เอา
แล้วนี่จะให้
นี่ครับ ของผมนี่ไม่ต้องห่วงครับผม อย่างน้อยผมก็ไม่แห้วแล้วครับ
นี่ครับ แบ่งกันไปกินครับ
โอ้ยพันเซียนกบเอาให้ผมไปแบ่งไปกินครับผมโอ้ยขอบคุณครับผมนี่ครับผม คลิปนี้นี่ได้ของพันกบครับโอ้ยเซียนกบ แบ่งให้ไปกินครับผม ครับผมสรุปผลงานวันนี้กัน มีแต้มครับวันนี้ของพานผลครับผมกับพานภูมิ
ครั้งแรกของผมเหมือนกันครับดีใจมากเลยครับที่ได้เห็นหน้าปลาไหลผมก็เกิดมาไม่เคยใส่เบ็ดรูปลาไหลเลยวันนี้ผมประสบความสำเร็จในการดูรูปลาไหลแล้วก็ได้ตัวแล้วครับผม
ผมก็ได้แค่แต้มเดียวครับผมไปไม่ถูกทางหรอก
เดี๋ยวเอาแก้ตัวใหม่โอเคแก้มือใหม่มัน
ยังไงก็เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่อีกทีนึงครับผม
ถือว่ามาหาประสบการณ์ครับผม
โอ้ใจเมียใหญ่มาไม่รู้
น้ำก็หลายนะ
<laughs> นี่ของเซียนครับผม
นี่
นี่ของเซียนกบครับก็ได้หลายอยู่เซียนกบแบ่งผมไป2ตัวครับผมพอได้ไปพัดตื้มกัน
พอพัดบ่ล่ะ
พออยู่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเป็นกำลังใจผมนะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้มันคำเดียวกันขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับอาจจะเป็นเขื่อนมูลบนนะใช่ไหมเจนัท
ใช่ครับผม
มันอีกแล้วครับผม